ข้อ สาม นี้นะคะ เราจะพูดถึง verb ช่วยต่างๆ ซึ่งได้แก่ verb to be, verb to do แล้วก็ verb to have จะใช้ verb ตัวไหนนั้นขึ้นอยู่กับรูปประโยคนะคะคำที่ตามหลัง verb เนี้ยสำคัญมาก อย่างเช่นมาดูเรื่องของ verb to be ไว้ก่อนเลย verb to be เนี่ยสามารถตามด้วย noun ได้ ตามด้วย adjective ได้ ตามด้วย verb ing ได้นะคะ น้องๆ จดไปพร้อมพี่ออมเลยเนาะ แล้วก็ verb ช่อง สาม ค่ะ รวมไปถึง preposition อ่ะ อันนี้คือ verb to be verb to be มี สอง ข้อนะ ข้อนี้ก็ verb to be เหมือนกัน weren't แต่อันนี้จะเป็นอดีต ส่วน are เนี่ยจะเป็นปัจจุบันนะคะ เราก็ต้องมาเช็คจากตัวนี้นะ ว่าตัวเนี้ยมันเข้าข่ายเป็นคำนาม preposition adjective verb ing หรือ verb ช่อง สามไหม ซึ่ง fit มันเป็น verb ช่อง หนึ่ง ค่ะ มันไม่ใช่คำที่สามารถตามหลัง verb to be ได้ เพราะ verb to be ไม่ตามด้วย verb ช่อง หนึ่ง ข้อนี้จึงตอบ verb to be ไม่ได้ ตัด A และ D dog ทิ้งเลยนะคะ fit แปลว่าพอดีเนาะ fit แปลว่าพอดีนะคะ ไม่ได้แปลว่าคับนะ fit จะแปลว่าพอดี เราบอกว่าจีนส์ตัวนี้กางเกงยีนมันไม่พอดีกับเรา เพราะว่ามันเล็กเกินไป too small ก็จะแปลว่าเล็กเกินไป haven't นะคะคำนี้จะใช้ในรูปแบบโครงสร้างของประโยคที่เป็น tense perfect perfect นะคะ ซึ่ง has have จะบวกด้วย verb ช่อง สาม แต่นี่ไม่ใช่นี่นา เพราะว่า fit เป็น verb ช่อง หนึ่ง เนี่ย fit นะเป็น verb ช่อง หนึ่ง แต่ว่า has have จะบวกด้วย verb ช่อง สาม ข้อนี้ก็ตอบไม่ได้ คำตอบที่ถูกต้องเนี่ยมีเพียงข้อเดียวก็คือข้อ B boy ค่ะ ข้อนี้นะ หรือว่า B bird ก็ได้นะ ใช้คำว่า don't นะคะ เพราะว่า don't เนี่ยใช้ในโครงสร้างประโยคปฏิเสธให้กับ present simple ได้นะคะ เพื่อทำให้ประโยคนั้นกลายเป็นปฏิเสธ เราจะต้องใช้ verb ช่วย ด้วยการใช้ do กับ does These jeans jeans อันนี้เป็น plural ก็เลยใช้ don't แล้วตามด้วย verb ช่องหนึ่งเพื่อบอกว่ามันไม่พอดีกับเรานะคะ อันนี้น้องๆเข้าใจไหม ถ้าเข้าใจกดหนึ่งมาให้พี่ออมหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปข้อต่อไปกันนะคะ